โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมในตำนานอย่าง Drag Racing นะครับผม เกมนี้หลายคนจะต้องเคยเล่นแน่นอนนะฮะ เป็นเกมที่เอาตรงๆนะเก่ามากนะครับนะ คือกราฟิกนี่คือตามที่เห็นนะครับนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ก็อัปเดตบ้างเป็นบางช่วงนะฮะ โอเค ที่จริงอะเวอร์ชันแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่เวอร์ชั่นต่อไปเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยนะ ฮะ แล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยมานะครับผม ซึ่งวันนี้ขอเล่นแบบโปรแล้วกันนะครับนะ โอเค ทีนี้จะมาดูรถกันนะครับนะ คือรถที่ใช้ก็จะเป็น ขอแต่งรถแล้วกันนะครับ จะเป็น BMW นะครับผม E36 2 ประตู นะฮะ โอเค สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม ต่อไปผมจะแต่งเป็น ไม่แต่งดิ แต่งแล้วนะครับนะ เอาเป็น Volkswagen นะครับผม โอเค มีตั้งแต่ง่าย ยาก แล้วก็โปรนะครับนะ เอาของง่ายก่อนเลยคุณผู้ชม นะครับ ก็กดคันเร่งนะครับผม ทีนี้คือ ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับนะ เปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วนะครับผม ถ้าถึงสีแดงเมื่อไหร่คือต้องรีบเปลี่ยนเกียร์นะครับนะ หรือก่อนถึงสีแดงคือต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับผมแบบนี้เลย แซงเขาได้นะครับนะ คือถ้าไม่เปลี่ยนเกียร์นะคือ จะช้านะครับผม จะแซงเขาไม่ได้เลย 15.53 วินาทีนะครับนะ 1 ต่อ 4 ไมล์นะครับผม โอเค มาดูระดับยากนะครับนะ ระดับยากจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เจอกับ โอ้โห Land Rover ผมว่า Land Rover คือมันตัวมันใหญ่กว่านะ นั่นไงกูว่าแล้ว คือออกตัวคือเราได้เปรียบนะครับนะ มันเป็นรถใหญ่ไง เป็นรถลุยอ่ะ มันก็เลยหนักนะ หรือเปล่า อาจจะไม่เกี่ยวข้องนะครับนะ แต่ความยากก็ทำอะไรคันนี้ไม่ได้นะครับนะ มันแซงไม่ได้นะครับผม ของเราทำได้ดีกว่านะครับนะ 15.586 วินาทีนะครับนะ โอเค มาดูอันโปรกันเลยนะครับนะ ดูซิว่าโปรเนี่ยคือ โอ้โห เยดโด ถนนย่นครับผม คันสีขาว ชีวโค ได้ข่าวว่าฉายาคือถนนย่นนะครับนะ ดูนี่ว่าจะถนนย่นจริงเปล่า เขาเรียกว่านะแดกหมดถนนนะ ดูนี่จะจริงหรือเปล่า แดกหมดถนนจริงไหม โอ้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 จริงว่ะ <laughs> เฮ้ยแดกหมดถนนจริงว่ะชิบหายแล้ว โอ้โห ถนนย่น กินเขาเรียบเลย ชิบหายแล้ว แล้วคือแม่งรถเดิมด้วย <laughs> เพิ่งโหลดมาคือรถเดิมอยู่เลยเว้ย ไม่แปลกครับ โดนแดก โอเค คำใบ้อะไรคำใบ้อะไรเนี่ย โอ้โห ของเขาทำได้ดีกว่าเวลา อ๋อแรงยึดเกาะไม่พออัปเกรดยางปรับเกียร์ ปรับแต่งรอบเครื่องยนต์ ได้โอเค ทีนี้มาดู1ต่อ2ใหม่นะครับนะแต่ก่อนอื่นคือกูขออัปเดตก่อนเลย อัปเดตเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ ของผมคือจะตั้งเป็นระดับ3แล้วกันนะครับนะทุกส่วนเลย นะฮะ เอาให้หนักนะครับผมอันนี้ขอ2พอ คิดว่ามันแซงได้2พอล้อนี่ก็2พอนะครับนะ ล้อนี่ขอ2พอเลยนะครับนะ โอเคกูขอแก้ตัว มา โอ้โหเจอกับกระบะคันเก่า โอเคกูเปิดไตตัสก่อนเลย คันเก่าก็จริงแต่อาจจะเก่าก็เป็นได้โอ้โห เรียบร้อยครับถนนย่น แดกหมดถนนแต่ไม่ใช่ชิโรโค โอเคได้เปรียบครับนะ 13.900 วินาที ทำเวลาได้ดีกว่านะครับนะ สุดยอด ดูไปดูมานี่คือเสียงเครื่องแปลกๆนะครับนะ โอเคเอา1ต่อ2ใหม่ นะครับนะ เจอกับ รถอะไรเนี่ยคือ ไม่แน่ใจนะครับนะช่างมันเถอะไป โอเคกูเปิดในตัดก่อนเลย เอาให้มันได้เปรียบเลยนะครับนะ โอเค เกียร์4ครับเกียร์4 100ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับนะ100 110แล้ว120แล้ว5เกียร์ครับคุณผู้ชมใกล้ถึงแล้ว เป็นไงโฟล์คสวาเกน รุ่นแดกหมดถนน 21.330 วินาที โอเค ทีเนี้ยมาดู อันดับยากนะครับนะ ดูที่จะเจอกับรุ่นอะไรอ๋อ Land Rover โอเคเหมือนเดิมนะครับนะ คิดว่าน่าจะแซงได้เหมือนเดิมเนี่ยทีแรกคือมันก็แซงก่อนนะครับนะ แต่ทีเนี้ยเวลาเปิดในตัดปุ๊บอะคือมันก็ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม แซงไปอย่างง่ายดายนะครับนะ แต่ทีเนี้ยคือโปรอ่ะมันจะคนละเรื่องซึ่งโปรเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะชนะ หรือเปล่า นะครับนะ ของเราก็ทำเวลาไป 21.263 วินาที ทีนี้มาดูฉายาอย่างถนนย่นนะครับนะแดกบนถนน อย่างโฟล์คสวาเกนชิโรโคที่เขาล่ำลือกันนะครับนะ โอเคกูอัปเกรดเลยเอาให้มันถนนแบบย่นไปเลยนะครับนะ อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวโอเคเอาไป นี่ครับ ถนนย่น โอเค1ต่อ4ไมล์ เจอกับรุ่นอะไรเนี่ยอ๋อ E36 BM นะครับนะ โหมันสภาพเดิมนี่หว่ากูจำได้เลย สีเดิมด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน เอากูโดน ชิบหายบันเดกกูแล้ว ไอ้ มันสู้กูโอ้โหมาทำเวลาไป 12.77 วินาที โอเคโอเค กูนึกถึงคลิปหนึ่งเลยเหี้ย M5 ไปแดกไอ้สัตว์ อันนั้นในชีวิตจริงคุณผู้ชม โอ้
นี่ไงออกช้า นี่ไง อุ้ยเหี้ย
นั่นแหละคุณผู้ชม โอเค มาเจอกับโฟล์คสวาเกนกอล์ฟนะครับนะ รอบนี้คือมันแต่งมาคุณผู้ชม ดูซิว่าจะไปได้หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวโอเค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  ทีนี้แหละ นี่แหละ แดกถนน แดกหมดถนนน่ะ คิดดูอ่ะ แซงได้ทุกคันน่ะ คิดดูอ่ะ ถนนย่นของแท้ไหมล่ะ สับเกียร์ยาวๆนะครับนะ เกียร์5แล้วนะครับนะ130 ไมล์ต่อชั่วโมง139 140 โอเค ชนะครับ ทำเวลาไป 19.399 วินาทีนะฮะ ต่อไป 1 ไมล์นะครับนะ ตัวต่อตัวเช่นเคยนะครับนะ โอ้โห เจอกับซูปราครับ เจอกับ 2J 2J โบ โอ้โห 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 เฮ้ย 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 เอา ผมว่าแม่งแซงไปได้ละ คือมันกินขาดไปแล้วครับนะ รอบนี้เครื่องเจมันแดกกูไปแล้ว เรียบร้อย เสียชื่อถนนย่นเลยคุณผู้ชม ถนนย่น อุตส่าห์แต่งไป เลเวลนี่คือขั้นสุดเลยนะ ก็สู้เขาไม่ได้ โดนแดกครับ ขออภัยในคำหยาบเลยนะครับนะ โอเค มันทำเวลาไป 30.934 วินาที ทีนี้มาดูประลองฝีมือนะครับนะ โอ้โห E36 เจอกับ E36 โอ้โห โอ้โห M3 เป็นเหตุ M3 เป็นเหตุ ลิ้นพันกัน ลิ้นพันกัน ตัวตึงของยนตกิจในยุค 90 เวลาทำได้ 11.406 วินาที นะฮะ ทีนี้มาดู 1 ไมล์นะครับนะ ในหมวดของประลองฝีมือนะครับผม โอ้โห อันนี้มันฟอร์ดมัดแตงหรือเปล่า น่าจะตัวคลอบ้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค มันสีเดิมทั้งคู่เลยนี่หว่า สภาพคือเดิมด้วย แต่หัวใจของมันอาจจะไม่เดิม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย สูสี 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 อันแน่ อันแน่ มีแซง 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 มีแซงครับ มีแซง เกียร์5แล้ว สุดแค่นี้แหละ ดูสิว่า จะโดนแซงไหม จะโดนแซงไหม โดนไหม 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 อันแน่ อันแน่ ในที่สุดเราก็ชนะครับคุณผู้ชม สูสีมากคุณผู้ชมของเราเป็น 30.384 วินาที โอ้โห คราวนี้เจอกับโซป้าครับ อันนี้คือล้อเดิม สีเดิม จำได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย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 โดนโดนเฮ้ย เรียบร้อย ลาก่อนซูเปอร์ หมดกันครับ เครื่องเจ โดนถนนย่นไปแดก นะครับนะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่เกียร์6นะครับนะ คันนี้มีอยู่6เกียร์ โอเค 154 155 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ทำเวลาไป 31.576 วินาที นะฮะ คลิปนี้นะครับนะ ถ้าเคยเห็นเกมนี้ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ต้องเคยเล่นแน่นอนนะครับนะ เกือบทุกคนเลย เป็นเกมที่เอาตรงๆนะเก่ามากนะครับนะ คือกราฟิกเนี่ยคือ มันก็ตั้งแต่ยุคนู่นเลยนะครับนะ ยังคงแบบเดิมอยู่นะฮะ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ